มาทางนี้มาทางนี้ทางออกจากทางนี้โอ้โหไม่ทันว่ะ เชี่ย เออเยี่ยมเลยอ่ะมานั่งด้วยอ่ะแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผม ซึม โอเค มามากินอาหารก่อนเพื่อน ส่วนนี่ก็มาทำอาหาร อ่า คุณพี่อยู่ตรงนี้พอดีอ่ะเปิดวิทยุไป ผู้ฟังบางส่วนรายงานว่าทหารได้ก่อความรุนแรงใส่ชาวเมืองแต่โฆษกประจำกองทัพปฏิเสธ คุณคุณ โฆษกของฝ่ายกบฏบอกเราว่าชาวเมืองอาจเข้าไปเขตไม่ได้เพราะฝ่ายรัฐบาลวางแผนถล่มเมือง โอเคพวกเขากลัวจะถูกแทรกแซงนะครับต้องรีบกำจัด เสี้ยนหนาม โอเคเรียบร้อย โอเคเรียบร้อยไปนั่ง รอ อ้าวกำลังบอกว่ารอเลยมีคนมา <laughs> รออีเวนต์พิเศษ มีใครอยู่ไหมมีของมาฝากเฮ้ยมีของมาฝากด้วยเหรอ เอ้ยทำไมเอาของมาให้เราอ่ะ เราลืมไปแล้วนะว่าเราทำอะไรไปบ้างเนี่ย ซึมขอแค่นาทีเดียว มีอะไรครับ โอ้พวกเราอยู่ไม่ไกล ต้องไปแค่นี้ ในรถบ้านกันเรานำผักมาให้โอ้โห สุดๆโอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้ผักนี่คือแบบ โอ้โหผักนี่ดีกว่าอาหารกระป๋องนะ หนึ่งอันทำได้สองอ่ะหนึ่งอันกินได้สองคนน่ะ โอ้โห ห้าอันน่ะอยู่ได้สิบ อยู่ได้สิบวันน่ะห้าอันน่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปลุยที่ซ่องนะครับ ไปซ่อง หกสิบพอไหม อ่าหมวกครับเสื้อเกราะเสื้อเกราะโอเคครับไป อ่ะลุยที่ซ่องนะครับ ทำเวลาครับทำเวลา ไอ้เชี่ยมาทางนี้สิ ข้างบนตรงนั้นมันเปิดไม่ได้เพื่อนเปิดจากตรงนี้ โอเคไปเร็วรีบ อ่ะถึงตรงนี้ต้องเดินละ อ่าที่เตียงมีเสียงนะครับ มันคือซ่องนะครับเดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณผู้หญิงทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณผู้หญิงนะครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้พอดีว่ะ มันได้ยินเสียงไหมเนี่ย เอออยู่ตรงนี้พอดีดีเลยเดี๋ยวกูวิ่งให้มันขึ้นมา โอเคเรียบร้อยอ่าวิ่งให้มันได้ยินเสียงนะครับ มาแล้วมาแล้วเพื่อน ตามแผนตามแผน มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ไปอ้อมไกลเลยว่ะ มาหรือยังวะเนี่ย โอ้ประตูเปิดแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วลงมาลงมาลงมา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาเร็วๆสิห้าทุ่มแล้วเนี่ย เฮ้ยลงมาแล้วครับ สวับ สวย เก็บครับ ซึบอ่ามีเสื้อเกราะด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหต้องเอาทิ้งไว้ตรงนี้ว่ะ เอาทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน เอาเสื้อเกราะทิ้งก่อน ปืนก็ทิ้งด้วย โอเคงัด ไม่ต้องไม่ต้องวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งวิ่งรอวิ่งรอวิ่งรอ โอเควิ่งรอมาครับวิ่งรอมา มาทีละคนครับมาทีละคน ด่วนๆเพื่อนด่วนๆ เฮ้ยมันขึ้นมากันเยอะเลยเหรอวะ พวกมึงก็อย่ามากันเยอะสิ มาทีละคนสิ อ๋อไม่มาเยอะครับไม่มาเยอะมาคนเดียวมาคนเดียว อีกคนอยู่อีกฝั่งครับอีกคนอยู่อีกฝั่ง ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ อือ อือ อือสู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆสิ อือ ซ่อนครับซ่อนซ่อน มันกำลังมาอีกคนครับ คนนี้แม่งดีว่ะมีกันดีว่ะ ยังไม่มาเหรอวะ ตีหนึ่งแล้วนะ มันอ้อมมาจากทางไหนวะ อ๋อยังไม่มาเหรอ เฮ้ยมาแล้ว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 ลบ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  มันไม่ได้ยินเหรอ ไม่เห็นวะ ไม่เห็นวะ โอ้มันไม่เห็นเว้ย แต่แล้วเพื่อน ทันไหมเนี่ย ทันไหมครับเชี่ยทันแล้วโอ้ชิบหาย โอเคมีสามนะมีสามนะรอก่อน โอเค อีกคนหนึ่งครับ ชึบ มาสิ มาสิ ไม่เปิดประตูวะ อือ อือ โอเคครับ น่าจะหมดแล้วนะ เร็วๆเร็วตีสามแล้ว เก็บของเก็บปืนกัน เดี๋ยวเราต้องไปช่วยผู้หญิงข้างล่างนะครับ ข้างบนข้างบนข้างบน โหทันไหมเนี่ย อึ๊บ โอ้ เต็มว่ะ เอาเสื้อเกราะวางไว้ก่อน มีตรงนั้นอีกสองคน อ่า เสื้อเกราะ ปืน ปืน มีด เร็วๆครับ ต้องไปช่วยข้างล่างอีกนะ มีผู้หญิงโดนขังอยู่ข้างล่างนะครับ ทันไหมวะ เร็วๆเพื่อนเร็วๆ มีผู้หญิงโดนขังอยู่ข้างล่างนะครับ ตีสี่แล้วเพื่อน เร็วๆเพื่อน ชิบหายแล้วขึ้นมา ตีสี่แล้วครับ เร็วๆครับ เร็วๆครับ เร็วๆครับเพื่อนเร็วๆครับ ตีสี่แล้วครับเพื่อน เร็วๆครับเร็วๆ เร็วๆครับ เร็วๆเร็วๆเพื่อนเร็วๆ งัดนี้เสร็จปุ๊บกลับบ้านแล้ว เร็วๆครับเร็วๆโอเคครับไปช่วยช่วยผู้หญิงเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเลย ไอ้เชี่ยมึงมาทางนี้สิ แต่แล้วเพื่อน มาทางนี้มาทางนี้ทางออกกันทางนี้โอ้โหไม่ทันว่ะ เชี่ย คือโอ้มันไม่วิ่งออกไปทางนู้นอ่ะ ตายแล้ว พลาดเลยอ่ะมันจะวิ่งออกทางเดิมอ่ะเมื่อกี้วันที่ยี่สิบสองครับ พี่นักวิ่งเราจะกลับมาทันหรือเปล่าครับโอ้โหโดนบุกครับ เสียกระสุนไปแปดนัดเกิดปัญหาบางอย่างแต่เราหวังว่าพาแบทนะครับ <laughs> น่าจะออกเสียงถูกหรือเปล่าวะจะกลับมาเร็วๆนี้นะครับโอ้ย ตายแล้วเพื่อนเพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มา เนื้อเรื่องของฉันนะครับ When the อะไรสักอย่างนะครับ แพ้ไม่ได้ก็มาชูเดน ฉันคิดว่าเขาน่าจะช่วยฉันตามหาอะไรสักอย่างนะ โอเคไปจบไปก่อนนะครับ <laughs> เราภาวนาให้นักวิ่งเรากลับมานะเฮ้ยมันไม่กลับมาว่ะตายหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ตายแล้วเพื่อนเพื่อนเราตายหรือเปล่าวะ เฮ้ยมาว่ะ ออกไปหาของแล้วได้นำสิ่งที่น่าสนใจกลับมาโอเคครับ โอ้ เอาเพื่อนอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ เล่นโปรเจกต์เล็กน้อยโอ้โหกู เศร้าด้วย ไอ้นั่นเป็นภัยต่อเราและเพื่อนบ้านฉันต้องกำจัดทิ้ง <laughs> เศร้าครับเศร้า <laughs> นายไม่ต้องเศร้าไปนายทำถูกแล้ว ดูเด็กเศร้าเลยอ่ะมันเป็นซ่องมึงต้องเข้าใจสิ ไม่รู้จะคิดยังไงกับไอ้ดีเจ้านั่นเป็นโจรก็จริงแต่จำเป็นต้องฆ่าเลยเหรอเอาแล้วไง ศีลธรรมมันดีงาม ฆ่าโจรเหรอสมควรแล้วมีคนหนักแผ่นดินที่เอาเปรียบคนไร้ทางสู้อย่างน้อยลงหนึ่งคน อันนี้ไม่มีครับไม่มี ไม่มีความคิดเห็น <laughs> โอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งนั่งสิแกแกมาไอ้นี่ก่อนแกมาไอ้นี่ก่อนนี่มานี่ก่อน ไม่ลุกเลยเหรอ โอ้โหคือถ้าเราทำไม่ดีมันจะนี่นะครับมันจะขัดขืนหน่อยนะ เราต้องฟังเราเลยฉันเกรงว่าพวกโจร แค่ทดสอบความสามารถของเราเท่านั้น นายไปช่วยคนมาแล้วเพื่อนนายไปทลายซ่องมานะ โอเคครับซ่องปลอดภัยแล้วนะ ที่ตัดเออเราลืมทำ <laughs> ลืมทำที่ตัดว่ะโอเคไม่เป็นไรนะ ไม่ทำก็ได้ ไปขนของมาเก็บไว้ตรงนี้ อ่าเยี่ยมไปเลยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  เฮ้ยยังมีคนอยู่เหรอ เอ้า ก็วันนั้นเราช่วยไปแล้วนี่ โอ้ตายเลย เราต้องมาอีกรอบว่ะ <laughs> ตอนนี้เราถ้าเราเปิดที่เราถือว่าเราขโมยของนะ อ๋อเมื่อกี้มันไม่ถือว่าเราช่วยนะครับ โอ้พลาดเลยอ่ะเกือบขโมยนะเมื่อกี้ โอเคครับวันที่ยี่สิบสามครับ พลาดเลยนะเมื่อคืน คือคนมันไม่มีคนเราปล่อยแล้วมันไม่หนีไง มันเลยเหมือนว่ามันเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นอยู่นะครับ อะไรวะ ซ่องนี่เป็นแหล่งของปีศาจผู้หญิงคนนั้นถูกทำร้ายที่นี่ฉันต้องทำอะไรบางอย่าง กูช่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่มึงทำกูช่วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพื่อน ที่ซ่องเซนต้ากล้าหาญมากเราคิดดูสิถ้าเป็นเหยื่อของอันธพาล <laughs> นายเป็นคนช่วยนะเพื่อน <laughs> ไปไปกิน ไปทำข้าวครับ อันนี้ไม่มีความคิดเห็นนะ แล้วก็อันนี้มีอันนี้มี อ๋ออันนี้รู้สึกดีนะครับสงบสุข วันที่ยี่สิบห้า ซึบมีโดนปล้นหรือเปล่าโอ้โดนปล้นจริงครับเพราะว่าผู้คนมันกระจายกระจายเสียกระสุนไปแปดนัด อ่ายี่สิบห้าต้องกินข้าวนี่หว่า อืมมาทำอาหารเพื่อน เดี๋ยวเราทำกีตาร์ดีกว่านะ ไปสร้างกีตาร์ก่อน อ่าทำกีตาร์กีตาร์อ้าวไม่เห็นได้วะอ๋อนี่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 กีตาร์อยู่นี่ ห้าสิบโอเคอารมณ์เกิดอารมณ์สุนทรี อยากเล่นกีตาร์นะครับ เล่นตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกันนะ ชิวๆ <laughs> ไปเล่นกีตาร์ข้างบนแล้วกัน ไหนเพื่อนเพื่อนบูโน่เล่นกีตาร์เป็นหรือเปล่าลองไปเล่นดิเล่นได้ไหม อย่างนั้นก็ยังอุ่นเคยเล่นได้ด้วยเหรอ อ้าวมีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านครับช่วยฉันที ขอบคุณที่อยู่ที่นี่จะมาอยู่ด้วยเหรอ อ๋อมีหัวขโมยช่วยกันหน้าต่างโอเคครับได้ครับไป เดี๋ยวก่อนนะ นี่ต้องมาเติมฟืนว่ะก่อนจะจบวันต้องเติมฟืนก่อนนะครับ เดี๋ยวฟืนหมด โอเคเต็มละ อ่ามีไบโอขึ้นนะครับฉันดีใจที่เราช่วยเพื่อนบ้านที่กำลังมีปัญหา น่าจะดีใจหมดละ นี่ก็ดีใจนะเธอหวาดกลัวมากเราจะไม่ช่วยไม่ได้ เพื่อนบ้านคิดถูกแล้วที่มาขอเราช่วยเหลือเราโอเคครับ ไปจบวันครับ คนสูงอายุเสบียงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอพาร์ตเมนต์ดีกว่านะ ลองไปสำรวจดูนะครับ โอเคค่อยๆเปิดนะครับ โอ้ไม่มีของมีค่าว่ะ หลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ คือเราเราฆ่าไม่ได้อยู่แล้วล่ะพวกเนี้ยถ้าฆ่าปุ๊บนี่คือ <laughs> เป็นเรื่องนะครับ ถ้าฆ่าปุ๊บนี่คือเป็นเรื่องอ่ะ เอาแล้วไงมันถ้าจะงงละเฮ้ยประตูทำไมเปิด เอาละปิดประตูแล้วนะครับ เอาแล้วแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย อ๋อตรงนี้มีหนูอยู่นะครับ ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ชืบทางทางนี้หนีได้ทางนี้หนีได้ อุ้ยมาวะ <laughs> อุ้ยมาวะ อย่ามาดิหนีได้แต่ไปไม่ได้ไม่ได้ขุด หนีได้แต่ยังไปไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่ได้ขุดนะครับ โอ้ชิบหายละ เออเยี่ยมเลยอ่ะมานั่งด้วยอ่ะแล้วกูจะกลับยังไงเนี่ย <laughs> แล้วกูจะกลับยังไง โอ้โห ลุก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 สิเพื่อน ลุกสิ ไม่ลุกด้วยตีสองแล้ว อ่าไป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 ได้แล้วเพื่อนไปได้แล้วไปได้แล้วไปสิเออไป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 เพื่อนไป สวยครับ อย่าอย่าเปิดเข้ามาอีกนะอย่าเปิดเข้ามาอีกนะ อย่านะอย่าเปิดเข้ามานะเพื่อน เอาชิบหายละ ออกไปครับกำลังออกไปอยู่ครับ ครับ เตือนครั้งสุดท้ายนะ ออกไปซะ ครับผม ครับออกไปแล้วครับ
Run.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหยิงยิงกูยิงกู <laughs> เจ็บกลับมาอีกแล้ว <laughs> วันที่ยี่สิบหกครับเจ็บกลับมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ เอาเฮ้ยไม่เจ็บเหรอเออไม่เจ็บไม่เจ็บ ยังดีนะที่ไม่เจ็บนะครับ เราจะไปขโมยอีกไม่ได้แล้ว โอเคเราไปโรงแรมนะครับไปโรงแรมแล้วกัน จากแรกเปลี่ยนไปที่ชั้นหนึ่งนะอ่านี่ครับ อ่าไหนมีของอะไรมาให้ดูซิก็เอาของที่เอามาจากเมืองนี่แหละ <laughs> เอาของที่มาจากเมืองนี่แหละอ่ะเอาไป โอเคก็เอาของที่มาจากนายนี่แหละเอาไป โอเคครับผม เรียบร้อยครับไหนลองขึ้นข้างบนดิ มันให้ขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยมันให้ขึ้นด้วยว่ะ เฮ้ยมันให้ขึ้นด้วยโอ้ลุงนี้ไม่น่าแอบเลยนะ ค่อยๆเดินแล้วกันนะครับเฮ้ยตรงนี้งัดเหรอ ตรงนี้ต้องงัดเหรอ โอเคเดี๋ยวลอง โอ้ยอย่าทำแบบนี้อีกโอ้ยมันรีบไปเดินมาเลยว่ะโอ้โหถือปืนมาเลย <laughs> กลับบ้านก็ได้ ชิดึมโอเคครับอ่าได้ของมาเพียบ อ่ะไปกินข้าวไปกินข้าว <laughs> เอาจริงๆตอนนี้นี่ ไม่ต้องไปฟาร์มก็ได้แล้วนะเออ อากาศจะหนาวเย็นขึ้นอีก หลังจากสูญเสียกันไปอย่างหนักหน่วงฝ่ายทหารได้ถอยร่นไปตำแหน่งเดิมและกลับใช้มาตรการหลีกเลี่ยงเพื่อการเผชิญหน้าเหมือนเดิม โอเคครับ สงครามแล้วก็จะจบแล้วล่ะ สงครามน่าจะจบแล้วนะ ไปไปเล่นดนตรีหน่อยเพื่อนขับกล่อมบทเพลง อากาศเริ่มเย็นมาก <laughs> กูว่าละ <laughs> โอ้โหติดลบแล้วทีเดียวงี้ พอไหมเนี่ย โหมีโจรบุกครับ เออ เสียกระสุนไปเจ็ดนัดน่าจะพออยู่นะ โอ้ยเก้าองศาเครื่องเดียวไม่พอครับ ก็ part นี้คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับกับ This War of Mine นะครับไป ทลายซ่องมาแล้วนะเดี๋ยวไว้ part หน้าเราจะไปบุกลังโจรกันดีกว่านะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่มารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยในคลิปนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ